สวัสดีครับ วันนี้เรารับจ็อบ พ่นยา บำรุงต้น นาเสียสูตรนะครับวันนี้โอ้เราจัดเต็มครับวันนี้ เรามีพนักงานหิ้วน้ำ มีพนักงานพ่นทีมงานของเราครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับทีมงานนี้ครับ สวัสดีครับ คนดู สองคน สวัสดีครับเจ๊ ว่างครับงานไม่ทำนี่ มาดูไลฟ์สดได้ไงนี่ สวัสดีครับเจ๊เตยไปดูนาให้ด้วยโอเคได้เลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก่อนครับตอนนี้ประมาณ สองโมงเช้า พ่นยาบำรุงดินรอบแรก อันนี้ ตอนข้าวมัน ตั้งลำตั้งลำเราก็มาพ่นบำรุง ใบบำรุงต้นกันอีกรอบครับโอ้ เขียวขจีครับ ดูครับไม่เชื่อดูดูเสื้อเสื้อเขียวปีเลย สองคนนี้เขาจะเป็นพนักงาน หิ้วน้ำ นั่นคนพ่นเขา แต่ยาขี้ฝาหำ
ฝาครึ่งครับฝาฝาครึ่ง
สองฝา อ๋อฝาครึ่งนะ น้ำเท่าไหร่น้ำ น้ำสองถัง ไปจัดไป เดี๋ยวเสร็จงานนี้เราก็จะไปตั้งวงกินเหล้ากันต่อนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังหารายได้อยู่เพราะ งบประมาณการซื้อการจัดจ้างหมด
บ้านนี่พุด
นานุสเรตราติด
นี่ โอ้ยเนาะคิดหมอนี่เนาะแต่ไหนตัวไหนนั่นน้องเหลียว
โฆษณาลวดโฆษณาลวดตะนอดเลย
อ่า
ใครอยากกินตะนอดไหม
อ่ะตอนนี้แกเอาไปสองผลอ่ะ
เดี๋ยวเราจะฮะสองคน
เดี๋ยวให้ผลละห้าร้อยผลละห้าร้อยเลย
คนละห้าร้อยเลยเนาะ
ลดให้แล้วนะเนี่ย
อืม
ใครจะขึ้นล่ะ
แหมตะนอดไปอยู่กลางนาเลยนะตะนอดนี่ สวัสดีครับคุณครู คุณครูไม่ได้สอนนักเรียนหรอครับ หว่านปุ๋ยนี่ไม่ได้หว่านปุ๋ยพ่นยา พ่นยาดูพนักงานพ่นยาเรา คล่องมากครับเดินแบบ ฟรีสไตล์ เขาจะคล่องมากกันโอ้โหกดปลาโอ้ย ไป พนักงานไปรอไปรอมุมโน้นเลยไปตักน้ำใช่ไหม น้ำป่า เราจะเดินดู พนักงานพ่น ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับติดต่องานมาเดี๋ยวเราจะเอาโดรนไปพ่นให้ตอนนี้เราทดสอบ โอ้สมอยคำ เราทดสอบการ พ่นยาแบบคนก่อนนะครับ ประมาณเนื้อที่ สิบไร่ สิบไร่เศษเศษ ไอเศษที่เหลือเราจำนำไว้หมดแล้ว สวัสดีนะครับสวัสดีผู้ชมสี่คน ไวมากครับพนักงานพ่นของเราไวมากครับ เราทำงานเอาเวลานะครับเอาเวลาเราเร่งเร่งงานเร่งงานรีบเราทำทำแบบ เอาเวลาว่างานเราเยอะครับ สวัสดีครับแม่ แม่สนใจให้หว่านปุ๋ยอ่าพ่นยาให้ไหมแม่ สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับโอ้โห เขียวปีนะครับ ข้าวเราน้ำไม่มีน้ำเราต้องบำรุงกับใบ เดี๋ยวรอบหน้านะครับท่านใดสนใจ พ่นยาเดี๋ยวเราจะเอาโดรนไปพ่นให้นะครับ ไร่ละห้าสิบบาท โดรนพ่นยา เครื่องเรามีเครื่องเดียวนะครับเครื่องพ่นยาเดินตามเนี่ยเรามีเครื่องเดียว สวัสดีนะครับคุณวีรศักดิ์ สวัสดีครับ สวัสดีครับเยฮูสวัสดีครับสวัสดี วันนี้ร้านเราปิดเรามารับจ็อบ รับจ็อบพ่นยา ยาบำรุงดินนะครับไม่มีอันตรายต่อ มนุษย์แล้วก็สัตว์ปีก วันนี้ทีมงานเรามา สามคนนะครับสามคน สามคนไก่ครึ่งหนึ่งมาสามคนไก่ครึ่งหนึ่งครับ
สองคนครึ่งหรือเปล่า
มาสามคนครึ่ง
ฮะ
นี่เรามาแค่สามคนครึ่ง
สองคนครึ่งหรือว่าสามคนครึ่งหรือไง
สามคนครึ่งสามคนครึ่ง เฮ้ยตุโชทำกี
ไอ้ไทยไม่เต็มเลยวันนี้
เดี๋ยวเขาจะด่าเรา สวัสดีครับยายจันสวัสดีครับ สวัสดียายจัน สวัสดีเมื่อไหร่จะลงทะเบียนเกษตรกรเนาะ เมื่อไหร่จะได้เลิกลง ของยายจันยังไม่ได้ลงนะครับทะเบียนเกษตรกรเนี่ยรอครับรอ ติดต่อญาติพี่น้องให้มาลงทะเบียนเกษตรกรนะยายจันนะ อย่ารอนานนะเดี๋ยวมันจะหมดเขตก่อนนะ เดี๋ยวคุณจะไม่ได้รับการช่วยเหลือของพิธา หมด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 เร็ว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 แบบว่องไวเร็วเร็วเร็ว นั่ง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 เลยนั่งเลยนั่งเลยเออนั่งเออเปิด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 ไม่ต้องดับห้ามไม่ต้องดับ
ไม่ต้องดับไม่ต้องดับไปเลย
ต้องดับงานรีบงานรีบ
ไม่ต้องดับไม่ต้องดับ
ไม่ต้องดับเทเลยเทเลยเทเลยไม่เปียกไม่เปียกนี่ไปกลัวอะไรเปียกไหมตาดไป อากาศแหมอากาศก็เป็นใจมากเลยอากาศ อากาศเป็นใจมากเลยครับวันนี้แดดไม่ร้อน เดี๋ยวถ้ามีผู้สนับสนุนรายการไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะ ซื้อเครื่องพ่นยามาอีกสักสองสามเครื่อง ได้มาครบทีมงานนะครับ แต่ถ้าท่านใดสนใจ เราจะเอาโดรนไปพ่นให้ท่านถึงที่นาเลยนะครับติดต่อมาได้ ยาของเราก็มีหรือท่าน
ทีมงานมิตรป่าราบ
หรือท่านจะเอายาของท่าน มาให้เราพ่นเราก็จะรับพ่นนะครับ
ฮะ
เพราะยาตัวนี้เป็นยาของเสียสูตร ท่านใดสนใจยาตัวนี้ติดต่อเสียสูตรได้นะครับเดี๋ยวจะ inbox inbox เข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราจะ ส่งกลับ
บ้านย่อยเลยนะ เอ้ยอันนี้
สวัสดีผู้ชมหกท่านนะครับสวัสดีครับ ยังไม่ได้ลง
เร่งเลยเร่งเลย
หรอว่า จะเข้า เข้าลงให้แล้วหมดเขตวันไหน ก็ว่าจะลงให้แต่ ญาติพี่น้องของยายจันว่าใครลงทะเบียนที่ไหนเขายังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมหรือข้าวยังไม่ขึ้นหรืออะไรยังไง
อ๋อนี่บัญกละ
เราก็เลยยังไม่ได้ลงให้เรารออยู่นะครับถ้ามาติดต่อขึ้นลงทะเบียนก็มาที่บ้านได้เลยนะครับ
จำบ้าน จำบ้านบัญเหรอ
ไปครับอย่างนี้เราไปต่อครับ เราพ่นมาแล้วประมาณเจ็ดไร่นะครับ พ่นมาแล้วประมาณเจ็ดไร่
เจ็ดสิบไร่
เจ็ดสิบไร่เจ็ดสิบไร่เหลืออีกเหลือกี่ไร่เหลือกี่ไร่
สิบไร่ครับเจ็ดสิบไร่ อ่าตอนนี้เหลืออยู่ประมาณยี่สิบไร่
เหลืออยู่ประมาณสองไร่นะครับ เราพ่นไวมากเรามาตั้งแต่ตีห้านะครับพ่น
ตีห้าหกสิบ
ตีห้าหกสิบเรามาพ่นยาประมาณตีห้าหกสิบตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านเพราะเรารีบมากครับ
ตีห้าหกสิบ
เพราะน้ำมันโซล่าเราจะหมดแล้วเรายังไม่ได้เติมเลย สวัสดีครับนักมวยสวัสดี จิรศักดิ์ปานาโพยสวัสดีครับไม่ได้ขับรถนี่วันนี้ ว่างใช่ไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเผื่อท่านใดนอนยังไม่ตื่น เพราะเมื่อคืนจัดหนักไปหน่อย เราจะตามถ่ายทำ ทีมงานของเราไปตลอดนะครับ ให้ท่านรู้ว่าเราทำงานจริงนะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะครับ หมดเขตวันไหน หมดเขตวันไหน น่าจะใกล้ๆสิ้นเดือนนะครับลงทะเบียนเกษตรกร ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ถ้าเราลงก่อนเราก็จะได้สิทธิการ อะไรล่ะ ลงทะเบียนก่อนประโยชน์มีประโยชน์ ถ้าเรารอไว้ เลยเดือนของที่ รัฐบาลกำหนดเราก็จะไม่ได้ส่วนต่างหรือว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน จะหมดแล้วครับเหลืออีกประมาณนาอีก นาเดียวครับเหลืออีกนาเดียว เหลือแค่นาเดียว เราจะไล่แบบสลับฟันปลานะครับ พ่นแบบสลับฟันปลาไปเลย พนักงานเดินของเราไวมากครับ ติดต่องานได้ครับคนงานเราว่างมากครับวันๆไม่ค่อยได้ทำอะไรกันครับ เราจะอยู่แต่หน้าร้านแล้วก็กินเหล้ากันเพราะว่าเราไม่ได้มีงานทำ น้ำหมดน้ำหมดน้ำหมด ช่างน้ำหมดช่าง สวัสดีคนดูสามท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม มือใหม่นะครับมือใหม่มือใหม่ตั้งกล้องอาจจะยากนิดนึง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่างได้ทำคลิปให้ท่านได้ดู รับงานนะครับฤดูกาลนี้ ท่านใดที่นาเยอะเราก็จะมีโดรนไปพ่นให้ท่านนะครับ โดรนเราจอดมาหลายเดือนแล้วเราไม่ได้ทำงาน ไวมากครับพนักงานเดิน รอบพ่นรอบนี้เสร็จอีกประมาณสิบห้าวันเราจะมาพ่น มาถ่ายน้ำหมดน้ำหมดน้ำหมด นั่ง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  โอ้โห มันเจ้ยนี่แหละนั่งตรงนี้แหละไม่ต้องไปนู่นแล้วนั่งนี่แกเลย โอ้โห น้ำฮะ โอ้ยดู เครื่องเราต้องตามไปหาน้ำนะ พนักงานน้ำรถน้ำขอให้เครื่อง ไปหาเครื่องอ่ะไปไปใส่น้ำที่นู่น
อ๋อ อ๋อโอเครอเฮ้ยรอไอ้มุ้ยนี่
ฮะรอเลย
อ๋อรอไอ้มุ้ยนี่
เอาเติมเอาเติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำ โอ้ย ใส่น้ำเร็วโอ้ดับทำไมล่ะ
แข่งกี่เกี้ยว น้ำมันเยอะด้วยเตา ถ้าใส่แล้วผมเต็มพิกัดเลยไม่มีปัญหาไม่ไม่ไม่
สวัสดีผู้ชมสองท่านนะครับ
บ้านเนี่ยเนาะ
คนดูเราก็จะทยอยไปเรื่อยๆนะครับดูเสร็จเขาก็จะไปเรื่อยๆเขาจะไม่ค่อย
อ้าว โอ้จังหวะมัดเดอร์ตัวอยู่อ่า
น่าจะไม่ว่างกันนะครับ
ฮะ
ฮะ
ที่มันอยู่โมนะ
น่าสองที สองทีสองที สองทีน้ำมันด้วยน้ำมันน้ำมัน
ใครใครอยู่โมเฮ้ย น้ำมันมาแล้วน้ำมันมาแล้วเหลือสองที
สองทีสองที
เอาสองทีมาให้หน่อย
สองทีสองทีเอาสองทีมาให้หน่อย
สามทีก็ได้สี่ทีก็ได้แล้วแต่
สองที สองทีมาผสมน้ำมัน อาจ่าเว้ย สวัสดีจ้ะเจ๊สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้ทำคลิปที่ไหนใช่ไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ถ่ายทอดสุดไฟ ด้านน้ำยาหรือลูกออก กำเวนะถ่ายทอดสุดพอ นี่รำมาไกลเนื้อเตรมาเลย อันนี้ชาชักชาชักชาชักเตือนพวกพวกจะชาชัก
อืมจะชักน้ำน้ำเราก็ไม่ได้เอาไปจากไหนนะฮะเราเอาจากนาเนี่ยแหละครับ
ครับผม
เอาจากนาแล้วก็พ่นนาเนี่ยแหละครับ
อันนี้เราชิมได้นะครับแปลมแปลมครับแปลมแปลมครับ
ไม่ได้นะครับเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะเราอย่าไปกิน
โอ้โห รสชาติมัน นิ่มดีนะครับแฮ่แฮ่
พอดูสภาพคนกินก็อาการจะเป็นอย่างนี้นะครับเราจะไปเรียนแบบห้ามเรียนแบบห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
แฮ่
หางานให้ลูกน้องทำทุกวันเลยครับเรารับงานตลอดครับเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานเงินไม่ค่อยเข้า เราไม่ค่อยมีกิน <laughs> เราจะอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
มันต้องมีลีลานะครับไม่ใช่ว่าไม่มีลีลานะครับการเทน้ำยาเนี่ยดูนะฮะดูตัวอย่างครับ
อ่าโอเค เทน้ำยานะมีมีมีการเอามือตรองด้วยนะครับมีมือตรอ่งคุณนะนี่โอเคอ่า
อาดูครับดูครับดูครับเนี่ย
โอเคครับ
ฮุร
พอพนักงานของเราจะได้ที่หน่อยๆนะครับเพราะมีงานเข้าก็จะได้ที่หน่อยๆ เราจะได้น้ำมาเรื่อยๆสวัสดีผู้ชมสามท่านนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสักพักจะคุยกันไม่รู้เรื่องเลย สามท่านก็ไม่ใช่ใครหรอกครับนี่ลูกเต๋าสามคนนี่แหละ
ดีครับโอ้พนักงานสองทีมมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เจ๊ใหญ่เราเจ๊ใหญ่เราเอาสองทีมมาส่งแล้วครับเจ๊ใหญ่เรา เจ๊ใหญ่ เจ๊นวลแห่งบ้านหนองบอนนะครับเจ๊นวล bye bye ครับ bye bye ครับสวัสดีครับ แกมาดูหลักสูตรการพ่นก่อนนะครับแกจะเอาไปพ่นนาของแก สวยไหมครับสวยไหม สวยครับสวยสวย ข้าวสวยมากเลย เดี๋ยวอีกสิบห้าวันประมาณอีกสิบห้าวันเราจะมาพ่นอีกรอบหนึ่ง เราจะมาดูการเปลี่ยนแปลง ติดต่อได้ครับติดต่องานได้ครับทีมงาน ทีมงานสรรสร้าง
ทีมงานป่าราบ
แค่คุณถือแค่ บริษัท อะไรล่ะบริษัทรวงข้าวมาหาเราเราก็จะไปหาคุณทันใดเลยครับแบบว่องไวกระชับมิตร อืมอืมเออบึมเนอะบึมเนอะพี่ เอาไปเตรียมพร้อมเฮ้ยใส่สองที่
บาท จ้องมวยตอนนี้นี่ตอนนี้เราบุญแร่เอง
สอง สองทีผสมน้ำมันเลยไม่ผสมน้ำมันเลยสองทีอ๋อเขามีกรวยใส่ใช่ไหม
ครับผมครับ
มันหลักดูหลักหลักสูตรการผสม ผสมสองที
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับเดี๋ยวจะชิมให้ดูเดี๋ยวมิตรเขาจะชิมให้ดูสัก นิดหนึ่ง
อ้าวใส่ขวดพิษเนี่ยตามหลักใส่ขวดนี่นะ
ครับผมครับผมอันนี้เขาอันนี้เขาผสมในกระเพาะเลย
อ๋ออันนี้ผสมมาแล้วใช่ไหม
ครับเพราะอันนี้ผสมมาแล้วเอาเข้ากระเพาะอย่างเดียว
อ่าเข้ากระเพาะอย่างเดียว
ไอ้ไอ้พวกนี้ต้องผสมข้างนอก
เออโอเคอันนี้เป็น
ไอ้นั่นไม่ต้องผสมอะไรมากมายเลยเอาเข้ากระเพาะอย่างเดียวเลย
อันอ่า อันนั้นเข้ากระเพาะอย่างเดียว
ครับผม
โอเค
เครื่องมันแรงอะเครื่องมันแรงเพราะตัวนั้นแหละ
อ่าเขามีเขย่าด้วย
ครับเครื่องมันแรง
ไป
ครับ
ใส่ไปนะครับ
มีอะไรถามช่างได้นะครับนี่
ขวดหลายขวดระวังใส่ผิดนะครับค่อยๆไปใส่ตรงน้ำมันเครื่องไม่ได้นะเดี๋ยวอันตราย
ครับผม ก็
อ่ะ
ก็บางทีอาจจะเออหน่อยเพราะว่าบางทีกินไงมันเหลือปุ๊บก็ยกเองอ่ะ
ครับผม ครับผม
อ่ายกเองทีนี้อาจจะแบบ เต็มเกินไปไง
ท่านใดสงสัยอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับเราไม่ว่านะครับคอมเมนต์คอมเมนต์ งานคอมเมนต์ด่าคอมเมนต์รายได้มันได้หมดนะครับ
ครับผม ด่าได้ครับด่าด่าด่าอย่าด่าแรงเอานี่เบาๆ
เอาเบาๆโอเค
ครับผม
นะครับเรารีบเพราะเรา
ถ้าด่าไอ้ขี้เมานี่ไม่ไม่ไม่เคยว่าเลยนะครับ
เราพ่นแบบรีบนะครับเรารีบเพราะเราต้องรีบกลับบ้าน ครับ เรา ได้งานแล้วเราต้องรีบครับเอายกหน่อยวะ เออ ไป ลุย สายลุย
อ่าแล้วนี่ไง กลับไปมาก็ทิ้งนั่งอย่างเดียว
ไปต่อครับไปต่อครับไปไปไปเคลียร์น้ำตรงนู้นเลย รอดูเลย โอ้สวัสดีผู้ชมอีกท่านนะผมอ่านไม่เป็นไม่รู้ตัวอังกฤษไม่รู้สะกดว่าอะไร ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เราอาจจะไม่ได้อ่านชื่อท่านครบทุกคนเพราะเราอ่านไม่ค่อยออก ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ไม่ขออะไรมากมาย สวัสดีครับเจเนียน ว่างไหมครับเจเนียนวันนี้ทำอะไรครับวันนี้ รับพ่นยาบำรุงต้นข้าวนะครับ จ้างมาเราก็ทำให้นะครับติดต่อมาได้ครับหน้างาน ตอนนี้เครื่องเรามีแค่เครื่องเดียว ถ้าท่านติดต่องานมาเยอะๆเราก็จะ ได้นำทุนไปซื้อเครื่องอีกเครื่องหนึ่งก็จะเป็นสองนะครับ เราจะมาดูความปราณีตของการตักน้ำนะครับ มาดูครับ มา คนพ่นจะมีคนเดียวแต่คนตักน้ำจะมีสองคนนะครับ เผลอๆมีสามอีกคนนึงอยู่กระท่อม นั่งรออยู่กระท่อมครับ <laughs> ยานี้ไม่เป็นอันตรายนะครับยานี้
สามารถกินได้นะครับ
อ่า
คนละฝาวันละฝาวันละฝา
<laughs>
เอ่อหลังอาหารเช้าเย็น
ตามหลักพนักงานเราจะเดินเร็วกว่านี้นะครับสงสัยเหมือนจะ สำเปรงนิดนึงนะครับ
ยางแบน
เราต้องเดินไปใกล้ๆเพราะไม่งั้นไม่ได้เราต้องจี้ จี้พนักงานของเรา ต้องเดินเร็วนะครับ เหมือนจะละห้อยละห้อยเหมือนจะเป็นลมพนักงานของเรา สิบไร่พ่นคนเดียว สวัสดี เอฟ ซี ทางกัมพูชาด้วยนะครับสวัสดีครับที่ท่านติดตามรับชมสวัสดีครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรเราอ่านไม่ออก
ใครอยู่ปอยเป็ดไหม
ซอกแหงดอมซอกแหงดอม อะไรอะไรซอกแหงดอมใช่ไหม ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือผิด สวัสดีครับเจไม่ได้ทำงานนี่ครับ ว่างใช่ไหมครับ วันนี้เรามารับจ้างพ่น พ่นยาบำรุงต้นข้าว ของเสียสูตรเจ๊ เดี๋ยววันอาทิตย์เราจะได้มาไลฟ์สดอีกเราจะทำห้องน้ำเพราะเราได้งบประมาณมาปูนอีกห้าลูก ฉาบเรายังไม่ได้ฉาบแต่เราจะปูกระเบื้องก่อนเพราะว่างบประมาณฉาบมันต้องใช้ทราย ใช้ปูนแล้วก็ใช้ค่าแรงคนงานหลายคนเราเว้นไว้ก่อนนะครับเราทำไปที่ คนสองคนได้ก่อน เสร็จแน่นอนครับห้องน้ำ ห้องน้ำเสร็จแน่เดี๋ยวเรา จะไลฟ์สดบอกท่านวันอาทิตย์นะครับห้องน้ำห้องน้ำศาลา น้ำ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  นั่งเลยหำนั่งเลยนั่งเลย
แต่ว่า
ที่นาสิบไร่นะพ่นคนเดียว ถ้าเรามีสองเครื่องเราก็จะพ่น สองท่านก็เป็นยี่สิบไร่ ภายในเวลาสองชั่วโมง
คนไปหยุดทำ
อะ
วิกันทำโมง
น้ำมวย อันนี้ยาเป็นของเจ้าของนานะครับเรามีหน้าที่แค่ พ่นอย่างเดียว เออ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับการติดตามรับชม เราก็ต้องขออภัยใน
อ่ะ ย้อน
ที่ท่านสละเวลามารับชมเรา ก็ต้องขอบคุณนะครับ ไป โอเคยกยกยกเออไป อ่าก็ขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ